สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน คนที่ทำงานบริษัท หากมีปัญหาในเรื่องงาน อย่ามัวแต่เครียดวิตกกังวลอยู่คนเดียวนะคะ ให้คุณรีบหาที่ปรึกษา ซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นเจ้านายก็ได้นะคะ เขาสามารถที่จะช่วยเราได้ค่ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจค้าขาย ช่วงนี้อย่าอยู่นิ่งนะคะ ต้องออกไปหาลูกค้าค่ะ เข้าหาลูกค้าใหม่ๆให้มาก หรือถ้ามีหน้าร้านจะมีโอกาสมีลูกค้าเข้ามานะคะ ให้ใช้วาทศิลป์ ความสามารถในการพูดคุยเจรจาในการโน้มน้าวลูกค้า ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็ให้คุณมีสตินะคะ แล้วก็ใช้ความเมตตา มีอะไรก็พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลค่ะ การเงิน ถ้าอะไรที่ตั้งใจไว้ในเรื่องของการเงิน ถ้ารอเงินก้อนใหญ่อยู่ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ถ้าคิดจะลงทุนอะไรช่วงนี้ ต้องดูจังหวะให้ดีๆค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะสูญเงินได้ถ้าประมาทนะคะ ถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสูญเงินค่ะ ใครจะมาหยิบยืมเงินเราในช่วงนี้ ต้องคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะไม่ได้คืนมีสูงมากค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้หวานชื่นค่ะ อาจมีการไปเที่ยวด้วยกัน คู่ใดที่มีปัญหาจะมีการคุยกัน เคลียร์กัน ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผล เหมือนทั้งคู่ คอยอยู่เคียงข้างกัน และก็ชักนำกันไปในสิ่งที่ดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจมีโอกาสได้เจอคนที่รออยู่ เขาคนนั้นเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ และสามารถช่วยเหลือเราได้ ชี้นำเราไปในทิศทางที่ดี ก็ให้ลองเปิดใจพูดคุยศึกษากันดูนะคะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง ปวดต้นคอ นิ้วล็อก พอเล่นโทรศัพท์มากนะคะ อีกอย่างหนึ่งระวังในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ช่วงนี้อาจจะไม่มีเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคนรอบข้างเรามีคนที่เสียชีวิต เราก็สามารถนำเลขอายุของคนที่เสียชีวิตมาเล่นมาเสี่ยงได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีคนรอบข้างที่เสียชีวิตเลย แนะนำว่าอย่าเล่นนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 8 และเลข 6 ค่ะ